สวัสดีทุกท่านครับผมมาฟังอัปเดตดัชนีดาวโจนส์นะฮะของวัน ดัชนีดาวโจนส์นะครับราคาของเมื่อวานก็ sideway down ย่อลงมาแนวรับ นะฮะ ลงมาทดสอบที่แนวรับนั่นเอง แนวรับที่ดัชนีดาวโจนส์ลงมาทดสอบนะครับก็จะอยู่ประมาณ สามสามเก้าสี่หนึ่ง นะเป็น เส้นแนวรับที่เราวางไปก็คือสองโซนนั่นเองโซนที่หนึ่งกับโซนที่สอง นะครับผมราคาลงก็แค่โซนแรกเนาะ โซนแรกราคาย่อลงมาแล้วก็มีการกลับขึ้นไป test นี่นะฮะ กลับขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งแล้วผลักลงมาทำ lower low นะชุดนี้เป็น sideway up ขึ้นไป CHoCH BOS นะครับแล้วก็ขึ้นมาทดสอบ supply วันนี้ถ้าไม่หลุดกรอบนี้นะครับก็ ถ้าไม่หากถ้าหากว่าไม่มี new low นะครับก็อาจจะเล่นย่อ buy แล้วราคาขึ้นนะครับ ย่อ buy แล้วราคาขึ้นแนวต้านก็มี ต้านตัวเขาเองก็คือตรงนี้นะครับ กับด้านบนแล้วก็ขึ้นไปบนเลยนะฮะ อืมพอดี ก็น่าจะไป โอเคเราดูแนวต้านนะครับแนวต้านที่ราคามีโอกาสไปถึงนะฮะแนวรับชุดนี้น่าจะย่อถ้าไม่ทำโลใหม่ก็มีต้านที่จะต้องไปเทสนะครับสามสี่หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสาม สามสี่หนึ่งห้าห้านะครับแล้วก็มีสามสี่สองห้าสองแล้วก็สามสี่สามสี่แปดอันนี้แนวต้านสำหรับการขึ้นไปเทสนะฮะ โอเคครับอัปเดตประมาณนี้นะครับ sideway ยังคงมองว่าเล่นยากนะครับ นะจังหวะยังเล่นยากในโซนนี้ ยากมากเลยนะครับ น่าจะดูไปก่อนรอ รอจนกว่าจะชัดเจนครับในโซนนี้เล่นยากจริงๆยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ